สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนเช้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อเนาะ ตื่นมามื้อนี้ก็ดำนาจ้ะ เพราะมื้อวานนี้เฮาเหมาหลกกล้าเบิดมื้อเนาะ และแจ้งมามื้อนี้ก็คือมีแต่เหมาดำนาเลย สรุปแล้วมื้อวานนี้กล้าเฮาได้จักร้อยวะแม่
จักแล้ว ป้าก็จักร้อย ถามกันเลยว่าจะขอตัวยัน
สองคนละ 100 มัด ก็คือได้ 200
65 บ่ เออ น่ะบอกให้ลงบัญชีไว้ให้คืนจักหน่อยสิลืม
อุ้ย เมือจั่งจดไว้ให้ลาว
แค่ดับแล้วก็ มัดละไล่ลายมัด ดำก็ไล่ลายวัน
ประมาณ 300 กว่ามัดนะทุกคน เออ เอฟซีก็ถามสาววันว่า จ้างคนงานมาดำนาน่ะ จ้างเป็นวันหรือจ้างเป็นหยัง
จ้างเป็นวัน กล้านะจ้างเป็นมัด
ก็จ้างเป็นวันพี่น้อง แต่ว่าคันหลกกล้าก็คือจ้างเป็นมัด กะ
ให้เพิ่นเหมาเอา
เออ ก็เป็นแบบงานเหมาหั่นน่ะเนาะ ผู้ใดเฮ็ดหลายก็ได้หลาย เฉพาะหลกกล้า แต่ว่าดำนาก็จ้างเป็นมื้อนี่แหละ จ้างเป็นมื้อ จ้างเป็นวัน วันละเท่าใดนะแม่ วันละ 200 บ่
วันละ 200 จ้า
วันละสอง
200 กินอยู่นอนนำ
วันละ 200 บาท พี่น้อง จ้างเป็นเงินบาทเงินไทยนี่แหละเนาะ วันละ 200 บาท กินอยู่นอนนำ มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดสิมาดำนานำสาววันก็มาโลด ข้าวนะให้กินฟรีจ้ะ <laughs> แต่ก็ดำแลกกันกับดำนา <laughs> โอ้ย แดดแต่เช้ามื้อนี้เบิ่งแหน่
จ้ะ ฝนตกเบิดคืน เออ
7 โมงเช้าพี่น้องเบิ่งแหน่ แดดแจ้งแป้ง
พี่น้องมันว่าคนค้าอะไรยับ ย้ายนอนแถวตัวเฮือนนั่นแหละว่าคันหัวกะ มันก็บ่หัวยับไปเท่านั้นละ
คาแต่เว้าอัน อิหยังวะ เออ มื้อเช้านี่พอดีเว้ากับเอื้อยเนาะ ก็เลยลงมาสวยแหน่จักหน่อย ตอนมื้อนี้สาวแสงนางบ่ได้ออกมา เพราะว่าลูกค้าสั่งเค้ก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสาววันบอกว่า เออ ได้คนนั่นงานมาซอยแหน่ แล้วก็ เออ บ่อยากออกมาก็บ่เป็นหยัง ก็ขายเครื่องไปโลดเนาะ เขาสิบ่ว่าสาววันใช้แรงงานเด็กน้อย <laughs> บ่นี่แม่ เขาสิบ่ว่าเฮาใช้แรงงานเด็กบ่
ของเพิ่น เพิ่นเอามานำ
ลูกแม่ใหญ่พี่น้อง ลาวเอามานำเนาะ อยู่เฮือนบ่มีคนอยู่ แล้วก็เลยเอามานำ แต่ว่าลาวก็เฮ็ดเวียก เฮ็ดงานเป็น เด็กน้อยบ้านนอกส่ำนี้เขาเจ้าเฮ็ดเวียกเป็นแล้วเนาะ ก็อาจสิแตกต่างกันกับเด็กน้อยในเมือง พ่อแม่พาหาพาเฮ็ดแต่ยังน้อยก็เป็นเนาะ อย่าว่าสั่นว่าซี้เด้อจ้า พ่อเพิ่นก็มานำแม่เพิ่นเนาะ แต่ว่าสมัยก่อนที่แบบดำนานี่สาววันก็เคยไปนำแม่คือกันเนาะ แม่ไปดำนาหลกกล้ารับจ้างแล้วก็ไป นาก็ถืกนาแข็ง ว่าไคกว่าปีแล้วอยู่ว่าซั่น คันแม่นไถไว้แต่มื้อคืนนี่นะ คือสิดำบ่ได้ มื้อคืนนี่ฝนก็ตกนำลงมาอีกแฮงเติบพี่น้องเนาะ อันนี้เฮาก็มาไถเอาช่วงเช้า อันนี้ก็บ่ทันได้กินข้าวเช้าเด้ หาบข้าวลงมากินอยู่ทุ่งนา แล้วไฮ่นี่จั่งกิน แต่ก็สิแล้วแล้วแหละเนาะ อีหล่านะเสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ เดี๋ยวสิหาเสื้อแขนยาวให้นะ เพราะเสื้อแขนยาวสวรรค์หลายอยู่ หากจักอยู่ทีปใดแน่ อาจสิอยู่เฮือนแน่ อยู่แถวตู้น่ะเนาะ เดี๋ยวเมือหาเก็บเครื่องมาให้ มา 14 คนพี่น้อง แล้วก็แบ่งกันไปดำของไผของมันเนาะ ผักกะตู่ใส่ แบ่งไปดำของลุงเลิน ลุงเลินเพิ่นได้ทั้งคนงานผู้ชายก็สิซอยแฮงไปเนาะ เพราะว่าได้ซอยขาดซอยไถ ได้ผู้ใหญ่ แต่ว่าสวรรค์ว่ายังหาผู้เปลี่ยนอีพ่อบ่ได้ เพราะว่าสิไปบอกเฮือนข้างบ้านเขาเจ้าก็มื้อวานนี่นะ ลืมคักลืมแน่ ขึ้นไปตอนเที่ยงก่อนเนาะ เพราะว่ายังหลายมื้ออยู่ เขานาบ่าวก็ลงแต่เดิกพู้นแหละ เบิดในท่งนำบ้านนี่มีแต่บ้านอันนั้น มีแต่นาสวรรค์นี่แหละได้คนงานเนาะ คนอื่นเขาบ่ได้ มื้อวานนี่เขามาหาคนงานบ่ตอนค่ำนะ แล้วว่าแนวใดซะ ซุมเฮาบ่ทันได้ดำจักมื้อเฮ้ยเนาะ กะจักยามใด มื้อวานนี่ก็มีคนในหมู่บ้าน พี่น้องชาวบ้านเนาะ เพิ่นก็มาหาคนงาน มาหาข้าวป้านี่แหละ แต่ว่าซุมเฮาผัดบ่ทันดำเด้ ป้าลาวก็บ่ทันได้ฮับปากเนาะ เพราะว่าของซุมเฮานี่เฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าสิดำจักมื้อจั่งสิแล้วเด้ เพราะว่ายังบ่ทันได้มีผู้แล้วเนาะ ก็เลยบ่ได้จ้ะ บ่ฮับปาก ดำนาพี่น้อง มาเด้อจ้า เนาะ สาว อีพ่อกำลังไถอยู่ คิดว่าประมาณ 3 มื้อคือสิแล้วในนี่นะเนาะ คิดว่านะ แต่ดำนี่บ่ฮู้ว่าสิจักมื้อ <laughs> คิดเอานะมันเป็นตาแล้วอยู่ นี่แหละ แต่นี่ลงไปหากกคันถินเนาะ แล้วก็อ้อมมานี่ มานี่แหละ ถ้าเบิ่งว่าปีนี้มันสิงามบ่เนาะ เด้ มันกะบดให้อยู่เด้ เจ้าบ่ทันได้เอาน้ำอันนั้นลงมาติแม่ น้ำอัดลม โอ้ย บัดขึ้นเอาก้าพุ้นแหละซะเนาะ ขึ้นไปเอาก้าจั่งสิหาบลงมา เพราะว่าซื้อน้ำอัดลมกับอันขนมมาไว้อยู่เถียงกันเนาะ เลี้ยงเต็มที่จ้ะ กินอยู่นอนนำพี่น้อง วันละ 200 บาท ก็ธรรมดา เฮ็ดส่ำบ้านส่ำเมือง ก็คือพุ้นละ บัดมื้อที่ซุมเฮาดำนาแล้ว หลกกล้าแล้วผ่านไปเนาะ ดำโตหลกแล้วเบิดแล้วก็ยังไปหลกนำกันจ้ะ แต่ว่าเขานาสาวอนน่ะ เขานาสาวเนาะ มื้อก่อน มื้อวาน FC บอกว่าบ่ให้เอิ้นสาวอน บ่ซั่น มันบ่เป็นตาฟังอีกแล้ว โอ้ ขออภัยค่ะ น้าสาวน่ะ ลาวเอาเอื้อยอันนั้นหลกกล้าให้ ที่เหลือน่ะดำเนาะ แต่ว่าเฮาน่ะดำนำกันเลย เพราะว่ามื้อใดกล้าเบิดเฮาจั่งไปดำก็ได้ ค่อยเฮ็ดไปนี่แหละ ปีที่แล้วนี่มันเป็นนาเหือ มันแข็งกว่านี้หลายเนาะ แต่ว่าปีนี้ได้ไถฮุดแล้วก็ มันก็ไคอยู่ ไคกว่าปีที่แล้วเด้นี่นะ
อ่อนดีพอดัก
เจ็บหัวโปรตีนเด้ซุมเจ้า
ใส่ถุงตีนยาวเนาะ
เป็นเล็บขบพี่น้อง คันยามเฮ็ดนามาเลย เจ้าบอกให้เฮาเอาถุงมือมาใส่ไผ
ขอตัวอยู่กับถุงมือฉันกับมือคนนั้นบ่
จักแล้ว เฮาบ่ได้เอาลงมา
ลงมาเผื่อพระแคมกระต่ายไม่เอื้อตกไว้ กลับรถมันเจ็บมือ
ไคอยู่ดอก บ่พาดำนาถี่
เขาเคยเองนะ บอกห่างกันยังอยากถี่อยู่
เคยบ่
เออ เขาเคย
เขาเจ้าเคยดำถี่เนาะ แต่ว่าเอื้อยดำห่างหำ ดำแนวใดก็ได้ ดำห่างออกรถล่ะ เอื้อยบ่ตี เพราะเอื้อยน่ะดำนาห่างขี่รถถีบก็ได้จ้ะ ข่อยแบบเสียบกงโป่งเก่งๆข่อยดำนาถี่บ่เป็นเนาะ
เขาเคยจี้บอกให้ห่างออกให้ได้ละห่างได้เลย
ห่างออกโลด
ห่างออกเลยนะ หน้าแข้งที่มาดำที่มัน อยู่หมองเก่ามันเมื่อย
แม่นแต่ว่า
เข้าดับเข้าไปแล้ว
บางคนที่ถึกนาผู้ที่ก็อากูยเฮ็ดนำบ่ได้ดอกจ้า
โอ้บ่ได้ไปดำหน้าแล้วเข้าพื้นที่นะ
คันให้สวรรค์ไปดำนาที่นะฉันเมื่อดีกว่า
บ่ไปโลด
บ่ไป
ทำบ่ได้ดำห่างมาไป
เพราะว่ามื้อก่อน FC ทวงซ้อนคือดำห่างแท้ล่ะว่าซั่นดำที่ๆแน่ ดำที่บ่เป็นพี่น้องตั้งแต่เกิดมาก็คือแบบว่า ดำนาห่างอีกอย่างหนึ่งพัดนาแข็งแล้วก็พ่อแม่ก็บ่ได้พาดำที่
โอ้ยหน้ามันแข็งเนาะไผไปสิดำที่มันบ่ไปบ่มาเผานี้โลด
หากเว้าเรื่องห่างนี่ก็สวรรค์เป็นคนเดียวที่ห่างสุดในครอบครัวจ้ะ <laughs> แบบว่าดำแนวใดก็ได้เนาะมันแบบว่าแม่ก็ว่าเฮ็ดไปโลด ก็เลยอันนั้นดำที่ได้เด้
ได้บ่ได้ขายอยู่ได้เลย
ได้ขายข้าวอยู่จ้า
เออเรือกินอยู่
<laughs> ดำดำมื้อนี้มีคนเลี้ยงแล้วเนาะ
น่าเด้น่ะ
บ่ฮู้ว่าสิเลี้ยงมื้อนี้หรือเลี้ยงมื้ออื่นแต่ว่ามีคน เลี้ยงแหละจ้าเดี๋ยวเอื้อยเลี้ยงเต็มที่ดำนาเอื้อยบ่ต้องห่วง
ขอบคุณนะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้าพอดีว่ามีเอื้อยเพิ่นเลี้ยงเนาะเอื้อยใหญ่ใจดีพุ่นล่ะทางเมกาพุ่น แต่ว่ายังท่าเบิ่งสาวแสงอยู่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดเค้กแล้วตอนใดเนาะ คันบ่ทันตอนสวยก็อาจสิเป็นมื้อแลงหรือมื้ออื่นเนาะ ถ้าเบิ่งสาวแสงเฮ็ดเค้กอยู่จ้ะ
ถ้าบอกมันแพงแล้วที่เราไปบอกนะออก
แม่นบ่ เอื้อยเลี้ยงเต็มที่เนาะเมื่อคืนนี่ก็ แซ่บอยู่บ่ปิ้งลูกชิ้นนะฮัม
อย่าไปห้ามลูกพี่นะฮะ
เออ
โอ้ยคนบ่มักเว้าเฮ้ย
แม่นบ่
เออถามแล้วบ่อยากปาก
คนบ่มักปากบ่ทันได้สนิทกันพี่น้องฮักก็มาเมื่อวานนี่เนาะ
โอ้ยบ่เป็นหยัง
อยู่หลายมื้อไปก็อาจสิเว้าเก่ง เดี๋ยวก็เว้าเก่งเองจ้ะ เด้ ครึ้มแบบนี้เบิดมื้อก็ไคแน่
ทำเบ้อ
มีคนเลี้ยงแล้วจ้าเลี้ยงขนมเลี้ยงน้ำปั่นเนาะเดี๋ยวเอื้อยไปซื้อมาสู่กิน
เลี้ยงหยังได้เนาะ
เลี้ยงน้ำปั่นกับเค้ก เลี้ยงเบิดทุกคนที่มาเลยจ้ะบ่ได้เฉพาะแต่นาสวรรค์เนาะเลี้ยงเบิดทุกคนเลย14คน แต่เจ้าของนาเพิ่นบ่ได้เลี้ยงเด้อจ้ะ <laughs> เลี้ยงแต่คนงานเจ้าของนาบ่เลี้ยง <laughs> เจ้าของนาหากินเอง <laughs> เว้าลิ้น เต็มที่พี่น้อง ดำนายามมื้อเช้า แถวนี้มีแต่นาไฮ่ใหญ่ๆ เนาะ ไฮ่กลางๆ อะ ดำเองนี่ประมาณเกือบทิตย์หนึ่งพู้นเด้นี่ค่ะ ออนซอนเด้ น้อยๆ นี่ก็ฮู้จักเฮ็ดเวียกเนาะ ฮู้จักหาเงินซอยแม่ได้แล้วพี่น้อง นี่ 11 ปีเด้ค่ะเนาะ แต่ว่าผู้ชายอายุ 14 ปีแล้ว ดำไปเลยแล้วแต่ถนัด บ่ว่ากันพี่น้อง ทางหลังเฮาปีแล้วนี่เป็นนาเหือเบิดเนาะ ปีนี้เขาเจ้ามาไถดำเบิดแล้วพี่น้อง เห็นบ่ โตต่อกันนี่ เด้ ทางข้างป่าเด้ กำลังเริ่มครึ้ม มื้อนี้บรรยากาศดีดี ทางนี้ก็เป็นนาเหือ นี่ อีพ่อกำลังคาดกำลังไถอยู่ ดำเบิดหลายก็บ่มีบ่อนเลี้ยงงัวผัดว่า
เลี้ยงแล้วเลี้ยงไปทางนั้นแล้ว
โอเคพี่น้อง สั้นเลยค่ะ คือสิลาเลยก็แล้วกันเนาะ จั่งใดก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้สาววันแหน่เด้อเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อจ้าเนาะ แล้วก็โปรดติดตามตอนต่อไปพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้เรื่อยๆ เพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อเนาะ ไปแล้วสบายดี โปรดติดตามคลิปหน้าเด้อเนาะ เหมาดำนาอีกมื้อหนึ่ง สองสามมื้อพู้นแหละ เพื่อให้มันเบิดกล้าจั่งสิไปถอนเนาะ